ทุติยอวิชชาปัจจยสูตร พระสูตรนี้เกิดขึ้นที่วัดเชตวัน เนื้อหาเหมือนในปัทมอวิชชาปัจจยสูตรทุกประการ เพียงแต่เป็นพระดำรัสล้วนๆไม่ได้เริ่มจากข้อสงสัยของภิกษุ จบทุติยอวิชชาปัจจยสูตร นตุมหสูตร เรื่องกรรมเกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง ครั้งหนึ่งที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย กายนี้ไม่ใช่ของพวกเธอ ทั้งไม่ใช่ของใครอื่น พึงเห็นว่ากรรมเก่านี้เป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เกิดขึ้นโดยเจตนา เป็นที่ตั้งของเวทนา แล้วตรัสว่า ในเรื่องนั้น อริยสาวกผู้ได้เรียนรู้แล้ว ย่อมพิจารณาสืบสาวเป็นอย่างดี ถึงการที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้น คือปฏิจจสมุปบาทว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ กล่าวคือ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี กองทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ เพราะอวิชชาดับสิ้นแล้ว สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ กองทุกข์ทั้งปวง ดับด้วยอาการอย่างนี้ จบ นตุมหสูตร ปัทมเจตนาสูตร เรื่อง อธิบายปัจจัยให้เกิดวิญญาณ ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่วัดเชตวันว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจงใจกำหนดจดจ่อครุ่นคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์หรือปัจจัย เพื่อให้วิญญาณดำรงอยู่ เมื่ออารมณ์หรือปัจจัยมีอยู่ วิญญาณก็มีที่อาศัย เมื่อวิญญาณดำรงมั่นเจริญขึ้นแล้ว การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปจึงมี เมื่อมีการบังเกิดในภพใหม่ต่อไป ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะ จึงมีต่อไป กองทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลไม่จงใจ ไม่กำหนดจดจ่อ แต่ยังครุ่นคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์หรือปัจจัย เพื่อให้วิญญาณดำรงอยู่ กองทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลไม่จงใจ ไม่กำหนดจดจ่อและไม่ครุ่นคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์หรือปัจจัยเพื่อให้วิญญาณดำรงอยู่ เมื่ออารมณ์หรือปัจจัยไม่มี วิญญาณก็ไม่มีที่อาศัย เมื่อวิญญาณไม่ดำรงมั่นไม่เจริญขึ้น การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปก็ไม่มี เมื่อไม่มีการบังเกิดในภพใหม่ต่อไป ก็ไม่มีชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสอุปายาสะต่อไป กองทุกข์ทั้งปวง ดับด้วยอาการอย่างนี้ พุทธดำรัสนี้ใช้อธิบายในเรื่องทุกข์และความดับทุกข์ทั้งในชีวิตปัจจุบันและในสังสารวัฏข้ามภพข้ามชาติ อรรถกถาอธิบาย ไปในทางข้ามภพข้ามชาติโดยกล่าวว่า วิญญาณในที่นี้หมายถึงกรรมวิญญาณ คำว่าจงใจ หมายถึงความจงใจอันเป็นกุศลและอกุศลที่เป็นไปในภูมิสาม คำว่ากำหนดจดจ่อหมายถึงความดำริด้วยตัณหาและทิฏฐิ คำว่าครุ่นคิดหมายถึงจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในกาม จบ ปัทมเจตนาสูตร ทุติยเจตนาสูตร เรื่อง การเกิดขึ้นของนามรูป พระสูตรนี้ พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่วัดเชตวัน ความเบื้องต้นเหมือนในปัทมเจตนาสูตร คือกล่าวถึงความจงใจ ความกำหนดจดจ่อ ความครุ่นคิดเป็นอารมณ์หรือปัจจัยให้มีวิญญาณ แล้วตรัสว่า เมื่อวิญญาณดำรงมั่นเจริญขึ้นแล้ว ความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมี จากนั้นจึงตรัสว่า เพราะนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะ ฝ่ายนิโรธมีในตรงกันข้าม คำว่า ปุนัพพวาพินิพพติ การบังเกิดในภพใหม่ และ อวกันติ การหยั่งลงของนามรูป ในสองพระสูตรนี้ ชวนให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องข้ามภพข้ามชาติ จบ ทุติยเจตนาสูตร ตติยเจตนาสูตร เรื่อง อธิบายเรื่องตายแล้วเกิดคือจุติและอุบัติ ครั้งหนึ่งที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจงใจกำหนดจดจ่อและครุ่นคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์หรือปัจจัยเพื่อให้วิญญาณดำรงอยู่ เมื่ออารมณ์มีอยู่ วิญญาณก็มีที่อาศัย เมื่อวิญญาณดำรงมั่นเจริญขึ้นแล้ว ตัณหาจึงมี เมื่อมีตัณหาคติในการเวียนมาจึงมี เมื่อมีคติในการเวียนมา จุติ หรือตาย และอุบัติหรือเกิดจึงมี เมื่อมีจุติและอุบัติ ชาติ ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะจึงมี กองทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ นติที่แปลว่าตัณหา เพราะใจน้อมไปในอารมณ์ที่มีรูปเป็นต้น ที่น่ารักน่ายินดี คำว่า อาคติคติ คติในการเวียนมา อรรถกถาอธิบายว่า เมื่อกรรม กรรมนิมิต หรือคตินิมิตปรากฏ ปฏิสนธิวิญญาณก็มีขึ้นได้ แสดงว่าใจที่น้อมไปในอารมณ์ที่ปรารถนานั่นเอง นำไปสู่การตายและการอุบัติ คำว่าตายและเกิด หรือจุติและอุบัติ แปลจากคำว่า จุตูปปาโต ซึ่งเป็นคำเดียวกับในคำว่า จุตูปปาตญาณ ญาณอย่างรู้จุติและอุบัติของสัตว์ แสดงชัดว่าพระสูตรนี้ได้อธิบายปฏิจจสมุปบาทแบบข้ามภพข้ามชาติโดยตรง จบ กลารขัตติยวรรคสิบพระสูตร